We don't need no sleep because the party don't stop.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์การ์ตูนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ The Good Car รถยนต์มือสองชลบุรีค่ะ และวันนี้นะคะน้องการ์ตูนก็อยู่กับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าราคาน้องนะคะ ย่อมเยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็รถนะคะสวยมากนะคะ นั่นก็คือ Honda HR-V 1.8 S ปี 2017 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสีเทารมดำนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มาดูต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในนะคะออกแบบมาโดยใช้สีดำนะคะ ให้ความหรูหราเย็นสบายมากๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับสีดำนะคะ ไม่มีแตกลายงานเลยนะคะ สภาพสวยใหม่มากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power พร้อม multifunction นะคะ พิเศษมากๆเลยคันนี้มาพร้อมกับระบบ Push Start นะคะ ให้ความสะดวกและง่ายสำหรับคนที่ขับขี่มากๆนะคะ ด้านหน้านะคะมีหน้าจอสัมผัสให้ด้วยนะคะ ออปชันไม่ว่าจะเป็นระบบบลูทูธ USB นะคะ มากมายเลยออปชันครบเลยนะคะ คันนี้เบาะนะคะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ลูกค้าขาด้านห้องโดยสารนะคะ มีที่พักแขนและรองแก้วน้ำให้ด้วย โอ้โห ภายในนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ เจ้า Honda HR-V 1.8 S ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 568,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทเท่านั้น ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะคะ The Good Car สามารถติดต่อได้เลย หรืออยากปรึกษาน้องการ์ตูนโดยตรงสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0834286351 นะคะ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึง The Good Car นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้ามาพบกันใหม่จะมีอะไรพิเศษมานำเสนอ ติดตามชมให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We don't need no sleep because the party don't stop.